สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน THAIFEX Anuga Asia 2024 ซึ่งเป็นงานแสดง อาหารระดับโลกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความคึกคักนะครับ และความน่าสนใจของงาน
สวัสดีค่ะ ชิมได้นะคะ
นี่ก็คือบรรยากาศของงาน THAIFEX Anuga Asia 2024 นะครับ ซึ่งเป็นงานแสดงอาหารซึ่งถือว่าเป็นระดับโลกไปแล้วนะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์อาหารนะครับของบริษัทต่างๆนะครับ มานำแสดงนะครับ แล้วก็มีสินค้า เครื่องดื่มหรือว่าอาหารตัวอย่างให้ ผู้ที่เข้ามาชมงานนะครับได้ชิมนะครับ ก็งานวันนี้ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีรัฐมนตรีมี หน่วยงานราชการและเอกชนมาร่วมเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ดูจากจำนวนคนที่ เดินนะครับ ถือว่าเป็น งานใหญ่นะครับ งานที่คึกคัก ที่สุดแห่งปีก็ว่าได้นะครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ จะมี ผู้คนนะครับมาเดินในงานนี้ เป็นจำนวนมากนะครับ ก็งานนี้ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2024 หรือว่า 2567 นะครับ ใครที่ อยากจะชิมอาหารอร่อยอร่อยหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยได้ลิ้มลองนะครับ ก็น่าจะมีการมาเปิดตัวหรือว่ามาโชว์ในงานนี้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชานะครับจากศรีลังกานะครับ ก็จะมีชาประเภทต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นกาแฟ เขาช่องนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟลาว นะครับ ชื่อว่าดาวคอฟฟี่เป็นกาแฟชื่อดัง นะครับ ก็เป็น คาเฟ่อเมซอน ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ ครับนอกจาก ผลิตภัณฑ์อาหารจากประเทศไทยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น เครื่องดื่มนะครับจากเวียดนามนะครับ ก็จะนี่ครับมาร่วมงาน THAIFEX Anuga Asia ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะครับ นี่ครับ วีนัท นะครับ ก็ย่อมาจาก น่าจะมาจากเวียดนามนะครับ เหมือนกับที่เราคุ้นเคยนะครับวินฟาส รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ส่วนเครื่องดื่มนี้มาแล้ว หลายคนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะครับ เพราะว่า จะ ผลิตเพื่อส่งออกเป็นหลักนะครับ จะมี ขายในเวียดนามไม่มากนัก ครับใครที่ชอบ เหล้าหวานๆเหล้าบ๊วยนะครับ ก็บูธนี้เลยนะครับ โชย่า ส่วนนี้ครับบิ๊ก ปุน้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตนะครับ ก็จะ ใช้นักมวยนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ นะครับโคตะมิอุระ นะครับ
เราเห็นคุณ
ครับนี่ก็คือ snack จากมาเลเซียนะครับ จูลี่นะครับ นี่ครับ ก็น้องๆที่มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็ใส่ชุดสีเหลืองสดใสนะครับ
ชิมไหมคะชิมก่อนได้
นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆจากทั่วโลกนะครับ ก็จะเข้ามา ร่วมในงานนี้ ครับนี่อาหารสดๆนะครับ ก็จะ มีมา ร่วมแสดงร่วมโชว์ด้วยนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาหารหรือการผลิตอาหารนะครับ ก็จะมีนะครับ มีเตาแก๊สมีเครื่องปั่นเครื่องชงต่างๆนะครับ มีจานมีช้อนมีแก้วนะครับ ภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ ครับงาน THAIFEX Anuga Asia 2024 นะครับ ก็จะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ ที่ชาเลเจอร์ เมืองทองธานีนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ เข้ามาชม นะครับ บรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ